สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Baphimai Channel นะคะ จากเดิมเนี่ยเราใช้ชื่อช่องว่าหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งยาวเกินไปนะคะ แล้วก็อาจจะค้นหาไม่เจอตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น Baphimai Channel เพื่อง่ายต่อการค้นหา แล้วก็ ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ Baphimai Channel นะคะ วันนี้เรามากินส้มตำกันอีกแล้ว วัตถุดิบเราเอามาจากบ้านเหมือนเดิม ก็มีปูนี่ปูที่เอามาจากบ้านมะกอก แล้วก็นี่มะกอกค่ะลูกดกหลังสวนบ้านเราเองที่สระแก้ว วันนี้เรากินตำซั่วค่ะเดี๋ยวเราจะทำการคลุกกันนะคะ นี่ อืมสะใจมาก อืมเทลงไปเลยค่ะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก อยากให้แบบว่าต้องมี ที่แบบปล่อยกลิ่นอะ <laughs> อืมดูพริกสิ อืม เราทำการคลุกกันก่อนนะคะ อืม เห็นแล้วแบบว่าน้ำลายสอ Baphimai Channel นะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนทางเพจ Facebook เหมือนกันก็จะเปลี่ยนเป็น Baphimai Channel เหมือนกันค่ะ อืมแอะหกนิดนึงค่ะ อืม หืมหอมยั่วยวนมากกินน้ำปลาร้า ปลาจากสระแก้วค่ะ อันนี้ยายดองเอง ยายเป็นคนทำ อืม โอ้ยคุณแม่หอมมากอะ น้ำลายคุณแม่สอมากค่ะตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลย ไปค่ะ ค่ะจากนั้นเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็มีนี่ด้วย ปลาเผา นี่ค่ะแก้ม อืมกับนะคะ มีข้าวเหนียว เผื่อไม่พอ <laughs> ไม่อิ่ม มาค่ะ เรามาชิมกันเลย ถ้าจะบอกว่าถ้าทุกคนได้กลิ่นเนี่ยจะแบบว่า เย้ายวนมาก โห หอมมากเลยอ่ะ แซ่บมากดูแล้ว อืมทานเป็นสปาเกตตี้เลย อืม อืม อืมสุดยอด อร่อยมากเลย อืมค่ะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ มะละกอกรอบมาก สุดยอด ของจากบ้านนะคะสดมากกรอบมาก ปูก็อืมมาดูก้างปู มาหือมามากค่ะอืม ขออนุญาตใช้มือนี่ อืมดูปู อืม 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 อยากให้แบบได้กินมากินด้วยกันเลยแหละคือแบบมะละกอสดมาก อืม อืม วัตถุดิบจากบ้านเรานะคะ ไม่ต้องซื้อเลย อร่อยมาก อืม หอมน้ำปลาร้ามาก ที่ยายหมัก อืม อืม ปลาก็สด อันนี้ซื้อมา <laughs> นี่ค่ะปลา ปลานิลย่าง ไม่หนังไก่ด้วย
Yeah!
อืม คือมะกอกรอบมาก คำหนึ่ง อืม อืมอืมอร่อยนะ อืมผัก กินส้มตำต้องคู่กับผักนะคะ ถึงจะแซ่บ อยากกินก็เลยสิถ้าใครดูอยู่ดึกๆอาจจะมีแบบหิวอะ มีดูมะกอ ดูเส้นมะกอ อืมกรอบมาก อืมอืม อืม สุดยอด สะใจ อืม เค็มกำลังดีเลย อืมงั้นก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอไปกินก่อนนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าช่วยกด ไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Baphimai Channel กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ